นัดครับ ขอคำนามหนึ่งคำ
ซูชิ
ญี่ปุ่น
เกาหลี
ความงง
challenge ครับ
ยังไงครับพี่เติร์ด
ความงงกับเกาหลี ผมว่าเกาหลีนี่ไม่มีใครงงนะครับ
อ๋อพี่จะพูดว่าในเกาหลีไม่มีคนงงเลยเหรอ
ผมว่าเริ่มมีตอนนี้แหละ
ผมถามคุณอย่างนี้ดีกว่า คุณงงอะไร
ใช่ผมอยากรู้นี้เหมือนกัน
ทำครั้งแรกอะหนูนะหนูหมดทุกคน
มันจะแบบฟูใจ
เอาเลยเหรอ
น่ารักจัง
และนี่คือรายการคำต้องเชื่อ
เฮียกูว่าแล้ว
อะไรก็ได้อะรายการเนี้ย วันนี้นะครับเราอยู่กับศิลปินรักสัตว์ครับเอาละครับ เราให้แขกรับเชิญของเราแนะนำตัวกันเลยดีกว่า เริ่มจากใครกันดีอ่ะแขกที่เพิ่งเคยมาเลยก่อน
ได้ได้
ครับสวัสดีครับเคนะครับ คือเลี้ยงมด เคเลี้ยงมด
อยากเลี้ยง
อันนี้พูดจริง มีแค่ตั้งชื่อแค่นางพญาเลี้ยงตั้งแต่ตัวเดียวชื่อว่าแอนโทนีใช่แต่ตอนนี้ลูกมันมีเป็นร้อยตัวแล้ว
อ๋อเราเลี้ยงในตู้แล้วเราสามารถดูแบบชีวิตเขาได้เลย
ใช่
อ๋อเฮ้ยเท่ว่ะ
จริงๆอะเลี้ยงเยอะเลี้ยงแบบกิ้งก่าเลี้ยงเต่าเลี้ยงแมวเลี้ยงหมาเลี้ยงทุกอย่างแหละแล้วก็เลี้ยงสฟิงค์สามตัว
อุ้ย โอ้ยลูกเยอะมากแล้วเลี้ยงตัวเองบ้างไหม
โอ้โห
ตัวเองเนี่ยให้คนอื่นเลี้ยงอีกทีนึง
คมคม
ทุกวันนี้ตังค์หมดไปกับค่าสัตว์เนี่ยแหละครับ
อ่ะข้ามมิ้นชี่ก่อนมาที่ทับทิมก่อน
อ๋อ
อ่ามาที่แขกที่เพิ่งเคยมาก่อนที่เพิ่งเคยมาก่อน
ได้ได้
สวัสดีค่ะทับทิมมัลลิกาค่ะเป็นแม่ของน้องเด็กๆอ่าใช่น้องเด็กเป็นชิวาว่าตอนนี้อายุสิบขวบแล้ว
อายุเยอะเหมือนกันเนาะ
อายุเยอะใช่แล้วก็ปัจจุบันก็ฟันหลุดไปเยอะแล้ว เห <laughs> ลือแค่แบบไม่กี่ซี่
ต้นกล้าครับต้นกล้า
ผมผมเลี้ยงแมวสี่ตัวครับ
ครับผม
จริงๆก่อนหน้านี้ผมเคยเลี้ยงพวกแบบชินชิล่าเคยเลี้ยงกระต่ายเคยเลี้ยงกระรอกอะไรอย่างนี้ด้วยใช่แต่ก็
ไม่ไหนหมดอะพี่
ไม่ไม่เข้ามือหมด
ไม่เข้ามือ
ไม่ไม่เข้ามือในที่นี้คือไม่ค่อยรอดอะไร คือเราเราเลี้ยงกระรอกอย่างเงี้ยแล้วพอแบบมันมันก็จะมีฮึบสัตว์ป่าของมันนะเนาะเราก็เลยแบบว่าเริ่มที่จะเลี้ยง outdoor แล้วมันก็กลับสู่ธรรมชาตินั่นก็คือกระรอก
แล้วพอมันได้ไปอยู่ในธรรมชาติมันก็ไปเลยแปลว่าข้างนอกดีกว่าเราเลี้ยงป่ะครับ
ข้างนอกดีกว่าใช่ครับดีแล้วอยู่ข้างนอกดีกว่า
มิ้นชี่เหรอครับ
หนูมีเก้าตัวค่ะ มีกระต่ายเจ็ดหนูสองชื่อเบิ้มจิ๋วแม็กแม็กแม็กกาแฟ ก้อนไอหมาน้อยแล้วก็ปุ๊กปักเป็นหนูหนูแกสบี้
อ๋อหนูแกสบี้
เยอะมาก
ลูกหนูน่ารักนะมาก
เอ้ยอะไรวะ คืออะไรอ่ะ
แล้วนัทบางระมาดล่ะครับเลี้ยงอะไร
ผมเลี้ยงสุนัขครับเป็นอเมริกันบูลลี่ครับชื่อน้องใบภูครับผม
ใบภู
ใบภูหรอ
สุขภาพค่อนข้างแข็งแรงครับแข็งแรงเกินไปหน่อยนึงโอ้ภูใจเย็นภูโอ้ย มันไม่มันจะค่อนข้างที่จะ คิดถึงพี่ไง
ไม่หมานัดอะเป็นหมาใหญ่ที่แบบนิสัยเหมือนหมาเล็ก เขาขี้อ้อนแล้วเคลื่อนไหวตัวเยอะแต่ว่าเวลามาใส่เราแล้วมันมันตัวใหญ่มากล่ำด้วย
อย่างพี่เติร์เลี้ยงหมาพันธุ์อะไร
ยอร์กเชียร์ครับ
อุ้ยแบวมาก
ชื่อมะลิกับน้องกะทิครับ
อุ้ยแบวมาก
อายุสองขวบแล้วก็สามขวบครับ มีสิ่งหนึ่งที่พี่กลัวที่สุดเวลาเลี้ยงสัตว์อ่ะเพราะเราเพิ่งเคยเลี้ยงใช่ป่ะนึกถึงตอนที่มันจะตาย
อืมจริงจริง
เคยเป็น
ใช่ใช่มันวูบมันวูบ
นี่เสียงสั่นหมดแล้วนะครับ
ยังไม่ตายจริง
อ่ะเราไปเล่นเกมกันเลยดีกว่าครับคำต้องเชื่อม เริ่มที่พี่เติร์ดนะครับ
โอเค
เอาแล้วเหรอพี่
เอาเลย
เอาเลยเหรอ
ถ้าไม่เอาเลยจะทำอะไรครับเค
พูดถึงสัตว์เลี้ยงกันต่อ
คิดถึงลูก
ได้เดี๋ยว
ดูมีความสุขกับการพูดถึงกระต่าย
เราเปิดหมวดกันด้วยแบบหมวดสัตว์เลี้ยงน่ารักไหมล่ะ
ได้เลยครับ
น่ารักนะเอาน่ารักนะ
น่ารักนะพี่เติร์ดครับถ้าพร้อมแล้วขอคำนามหนึ่งคำ
ยอร์กเชียร์
โกลเด้น
หมา
แพนด้า
แมว
หนู
เจอรี่
ทัวทาร่า
ความงง
ความเอ๋อ
ว้าว
คนแรกเลยเหรอ
คนแรกเลยโอ้โห
ทัวทาร่าคืออะไรพี่เก
เออ
พูดมั่วไปอย่างนั้นไม่รู้ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
คืออะไรคืออะไรคืออะไร
จริงๆมันเป็นกิ้งก่าดึกดำบรรพ์ที่คิดว่าคนน่าจะไม่รู้จัก
พี่เจอแน่พี่เจอแน่
เห็นหน้าใสๆไว้ใจไม่ได้นะครับคนนี้เนี่ยระวังนะเริ่มที่ต้นกล้าต้นกล้าไปนัดนะครับ
ครับผม
ต้นกล้าครับขอคำนามหนึ่งคำ
แมงมุม
หนัง
ไก่
ไข่
กระทะ
ตะหลิว
ตายแล้วเธอตายแล้ว
ขอบคุณนะ
คำเดียวกัน
ถือว่า อันนี้ภูมิแล้วว่าเราอยู่ด้วยกันมาเป็นสิบปี
จริงสุดๆจริง
ตายแล้ว
เป็นงาน รียูเนียน
ทัพทีมตายรอบที่สองไปด้วยเลย
ตายล่วงหน้านะ
ตายซ้ำตายซาก
ตะหลิวอ่ะ
ตะหลิวครับ
หม้อ
ครัว
ห้อง
เต้
เอ๊ะเอ๊ะ
เต่า
ทะเล
ทะเลกระทะครับทะเลกระทะครับ
โอ้โห
กระทะ
ทะเล ตาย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 
แต่ชอบมาก
เกือบแล้วเต้เต้กับเต่าเลยห้องเต้
ห้องเต้
เต่า
จริงๆมันได้ไหม
ได้ได้เต้ก็เหมือนชื่อคน
ก็ลอง challenge ได้ไง
ลอง challenge ได้
อยู่นิ่งๆอ่ะดีแล้ว
ใช่
พี่เติร์ดเบาๆครับ
พี่มีแต่คำง่ายๆในหัวครับ
อ่าเอาละครับพี่เติร์ดมาทางเคนะครับพี่เติร์ดครับขอคำนามหนึ่งคำ
หมวก
หัว
ใจ
ไหล
ร่างกายตูด
อึ
ฉี่
ส้วม
แบคทีเรีย
ไวรัส
โควิด
พี เอ็ม สองจุดห้า
ฝุ่น
กทม
มลพิษ
ควัน
แมส
ไบโอแดนซ์
ชุด
ไบโอแดนซ์กับชุด
อ๋อ challenge เหรอมี challenge
challenge ใช่ไหมครับ
challenge เลยครับ challenge เลยครับ
เดี๋ยวนะเมื่อกี้ของมิ้นชี่คือคำว่า
ไบโอแดนซ์คือ
และต้นกล้า
ชุด
ยี่ห้อเครื่องสำอางค่ะ
ยี่ห้อเครื่องสำอาง
เอาเอาอย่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 าปากกระตุก
ต้นกล้ายังไงครับ
ยี่ห้อเครื่องสำอางคือแบรนด์แบรนด์มันทำหลายๆอย่างนอกจากเครื่องสำอางก็คือชุด
คือหมายถึงไบโอแดนซ์เนี่ยเป็นแบรนด์ซึ่งแบรนด์เนี่ยมีทำชุด
ใช่ครับ
แล้วมีทำกระเป๋า
ใช่ครับมีทำมีทำชุดไม่ไม่ไม่แบรนด์ปกติถ้าแบรนด์เครื่องสำอางคุณเคยเห็นชาแนลไหม
ค่ะ
เขาทำมีเครื่องสำอางเขาทำกระเป๋าเขามีเสื้อผ้า
ไบโอแดนซ์คืออะไรวะ
ไม่รู้เลย
มาร์คที่หนูลอกออกอะพี่
อ๋อ
มาร์คเวลาคุณคุณคุณเอามาร์คมาทำเงี้ยอันนี้คือคุณใส่แมสถูกต้องไหมคุณคุณแปะไหมคุณคุณสวมไหมสวมแมส
ไม่ผมแปะถ้าสวมอะสวมหัว
เฮ้ยต้นกล้าแม่งสู้สุดใจเลยว่ะ
ถลอกหมดแล้วเนี่ย
ยังไงต้นกล้าเอาต่อ
อ้าวอ้าวพี่เอาไปสู้สู้สู้
ผมก็ยืนยันว่าไบโอแมสเนี่ย
ไบโอแดน
จบแล้ว
เรามาโหวตดีกว่านะพอเป็นแบบนี้นะครับทุกคนมีสิทธิ์โหวตนะครับว่าไบโอแดนซ์กับชุดเชื่อมกันหรือเปล่าทุกคนมีสิทธิ์โหวตยกเว้นต้นกล้ากับมิ้นชี่นะครับ
เดี๋ยวเลี้ยงชานมเดี๋ยวเดี๋ยวเลี้ยงชานม
ใครคิดว่าไบโอแดนซ์กับชุดเชื่อมกันนะครับใครคิดว่าเชื่อมกันยกมือครับ
กระหึ่ม
ไม่มีใครช่วย
มติเป็นเอกฉันท์ครับไม่เชื่อม
พี่ต้นกล้าดูก่อน
สามคนสุดท้ายครับพี่เติร์ดเคมินชี่รับไปคนละหนึ่งคะแนน
เดี๋ยวด้วยครับ
และมิ้นชี่ challenge ได้นะครับรับเพิ่มไปอีกสองคะแนน
โอ้ย โอ้โห
เฮ้ยต้นกล้าเฮ้ย respect นะ คุณสู้ เต็มที่มาก
ผมเต็มที่แล้ว
แต่อย่างอันนี้อยากรู้ว่า Bio Dance เนี่ยมีหลายรุ่นหลายเวอร์ชันอะไรอย่างงี้ไหม
เดี๋ยว search ให้ดูไหม
ไม่คือไม่คือการที่ว่าสมมุติว่ามันเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีเป็นเซตอะเราสามารถจะบอกชุดอันนี้คือเซตผลิตภัณฑ์อะชุดผลิตภัณฑ์
โอ้ย
โอ้ผมนึกไม่ถึงไปทางไหนกูไม่รู้เรื่องเลย
เริ่มที่พี่เติร์ดนะครับ
ครับ
พี่เติร์ดไปเคและมิ้นชี่นะครับ พี่เติร์ดครับขอคำนามหนึ่งคำ
เส้นเสียง
กีตาร์
กลอง
ดนตรี
ไวโอลิน
โอ
โอโอ
ไบโอ
ไบโอ โอ้ยวางมาแล้ววางมาแล้ว
ไบโอแมส
ไบโอแดน
ไบโอแดน
เมื่อกี้บอกว่านี่นะไวโอลิน
ไม่ได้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 ภาษาไทยเป็นโอพี่เติร์ดกับมิ้นชี่นะครับมิ้นชี่เป็นคนเริ่มนะครับ
โอเคโอเค
หุยเอาจริงนี่รู้สึกว่าสูสีนะเพราะว่าเป็น beauty blogger ทั้งคู่เลย
ก็ถูกก็ถูก เอาเรื่องเครื่องสำอางไหมล่ะ
อ๋ออ้าวโอ้
เออ
ไบโอแมสเลยมาเลย
เอ้ยไบโอแดน
มิ้นชี่ครับขอคำนามหนึ่งคำ
Ultraformer
การยกกระชับผิว
กระชับกระทะครับกระ
เฮ้ย
มันจะไม่โดนได้ไงคำมันยาวขนาดนี้
กระทะ
การยกกระชับผิว
ห้าคะแนน
เฮ้ย พี่หนูไม่เคยชนะมาก่อนเลยนะตั้งแต่เล่นมา
ผู้ชนะรอบนี้ครับมิ้นชี่
เก่งมากเก่งมากเก่งมาก
ต่อไปรอบที่สองนะครับเริ่มที่แชมป์ก็คือมิ้นชี่นะครับมิ้นชี่มาทางเคนะมิ้นชี่ครับ ขอคำนามหนึ่งคำ
ตื่นเต้นนะ
เสือ
สิงโต
สัตว์ป่า
แรด
กระทิง
ขวิดความขวิดความขวิด
ไม่ได้
เจ้าทำถึง
ความขวิดก็ไม่ได้ มันควรจะเป็นการขวิด
ข้อผิดไม่ได้ครับผมได้นะ
ขวิดเป็นคำกริยานะครับ
เหรอโอเคค่ะ เศร้าใจมาก
เริ่มที่มิ้นชี่ไปทางเคนะครับ มิ้นชี่ครับ ขอคำนามหนึ่งคำ
แมว
ไอไอ
ก สัตว์
ฮะ
สัตว์ไปแล้วนี่
สัตว์ป่าไปแล้ว
อ้าว
สัตว์ป่าสัตว์
รู้ตัวแล้วเนี่ยเลยพูดเบาๆใช่ไหม
ใช่ใช่รู้รู้ตัวๆกำลังคิดอยู่ว่าไอไอนี่มันเอ๊ะชื่อคนหรือเปล่าเนาะ
รู้ตัวนะเลยพูดเบา
พยายามปิดบังความผิด
แต่ว่าแล้วพูดเนี่ยสัตว์ป่า
แล้วพี่นัทนะครับนัท
เอา เอาเกี่ยวกับ
เอาแบบสัตว์ป่าต่อปะล่ะ
เอาตายไปแล้วไม่ต้องพูด
ไม่เอาสัตว์ป่าไม่เอาเครื่องสำอาง
โอเคโอเค
เอารถ
เอารถเอารถ
อ่าร
ถรถรถมา
นัทต้นกล้ามิ้นชี่เคนะครับนัทครับขอคำนามหนึ่งคำ
รีโว
คันเร่ง
ฟอร์มูล่าวัน
พวงมาลัย
แม่พุ่ม
เฮ้ย
ไม่
ไม่ได้
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้เพราะเสียงแรกที่เปล่งออกมาเป็นคำตอบ
นอกจากเสียงว่า คือคำนาม
ก็ไอ้ก็ ไม่ อันนี้ผมเป็นห่วงปกติเวลาคุณพูดใส่ไมค์ก็ต้อง test เสียงก่อน one two one two
เขาเขาเคลียร์คอเปล่าพี่
ใช่ผมเคลียร์คอ
ได้ป่ะเคลียร์คอ ไม่ได้
เฮ้ยมันไม่เฮ้อเลยนะมัน มันคือเสียงไอเลยนะเว้ย
กรรมการหลังไมค์บอกไม่ได้นะครับโหดนะครับ
ขอโทษ
เราโหดนะครับ
ขอโทษแทนแม่พุ่มด้วย
สามคนครับนัทมิ้นชี่เครับไปคนละหนึ่งคะแนน
ที่ตายแล้ว
เคนี่ถือว่าเข้ารอบสุดท้ายมาสองตาติด
ตาย
เอาเอาอย่างละคะแนนโอเค
เอ้ย
พี่มินพี่มินต้องต้องไปเรื่องอื่นแล้วเพราะผมตอบพี่เค
โอเคเอาเอาเรื่องอะไรพี่
เอาง่าย
มิ้นชี่ไปทางเคนะครับมิ้นชี่ครับขอคำนามหนึ่งคำ
เด็กฟิล์ม
กล้อง
ๆเล่น
มอนิเตอร์
ทีวี
ไฟ
น้ำ
ลม
พายุ
กามิกาเซ่
ว้าว ศิลปิน
ดนตรี
เมทัล
ป๊อป
ปองกูล
โอ๊ต
ป่าโมด
ป่าถ่าน
บริษัท
เทพลีลา
โคตรคู
เสือร้องไห้
เสือ
เสือ
อันเท่าไหน
สุดยอดสุดยอด
เฮ้ยสุดยอดเลยนะกำลังจะวนเข้ามาที่สัตว์ป่าอีกแล้วนะ
วนมาสัตว์อีกแล้ว
คุมทีมเคกับนัทนะครับเคเป็นคนเริ่มนะครับ
มึงเจอสัตว์แปลกๆแน่
ได้
ดีไหม
ดี
อ่ะมาเคครับขอคำนามหนึ่งคำ
Emperor Tamarin ไป
โอ้ my god เรียบร้อย
พวงมาลัย
มันคืออะไรฮะอธิบายหน่อย
จริงๆมันเป็นลิงลิงจิ๋วมาจากอเมริกาใต้เป็นลิงที่แบบหนวดยาวๆอะไร
รอบที่สองนะครับผู้ชนะนะครับน้องนัทบารมา ต่อไปครับรอบที่สามนะครับเริ่มที่นัทนะครับ
เอาเรื่องอะไรดีอันนี้เอาไปทางอาหารไหม
ได้
นัทแล้วก็ไปทางพี่เติร์ดแล้วก็เคนะครับเครอรับจากทางพี่เติร์ดนะครับ
ทัพทีมพี่เชียร์อยู่นะ
โอ้ย
พี่ทัพทีมสู้ๆครับทีมสู้ๆครับไป
เอาตบมือให้ทัพทีมหน่อยเอ้า
มาให้เด็กๆภูมิใจนัทครับขอคำนามหนึ่งคำ
ซูชิ
ญี่ปุ่น
เกาหลี
ความงง
challenge ครับ
ยังไงครับพี่เติร์ด
มันงงกันได้นะเรื่องแบบเนี้ย
ความงงกับเกาหลี ผมว่าเกาหลีนี่ไม่มีใครงงนะครับ
อ๋อพี่จะพูดว่าในเกาหลีไม่มีคนงงเลยเหรอ
ผมว่าเริ่มมีตอนนี้แหละ
คุณพูดแบบนี้จีนก็งงได้ไทยก็งงได้อเมริกาก็งงได้เอ๊ะมันยังไงครับ
เอาใครใครก็งงพี่เติร์ด
ผมถามคุณอย่างนี้ดีกว่าคุณงงอะไร
ใช่ผมอยากรู้นี้เหมือนกัน
ผมอยากรู้คุณงง
งงอะไร
อะไรทำให้ช็อต
ผมแค่หลุดลอยไปเฉยๆเพราะว่าพอเกาหลีมาแล้วผมไปเหนือก่อนเลยแล้วเหนือมันไม่ได้ใช่ผมใช่
เอ้าคุณยอมรับความจริงมาแล้วนะ
ไม่ผมยอม
เปิดแล้วมอบอันนี้อันนี้มอบเลย
คุณได้ผมไปทางไหน
ทุกคนมีสิทธิ์โหวตยกเว้นพี่เติร์ดกับมิ้นชี่นะครับใครคิดว่าเกาหลีกับความงงเชื่อมกันนะครับใครว่าเชื่อมกันยกมือครับ มาติเป็นเอกสารครับไม่เชื่อมอ่านั่นแปลว่ามิ้นชี่ตายและพี่เติร์ดได้ไปสองคะแนนเอาแล้วตีมาแล้วนะครับเริ่มที่ทัพทีมนะครับคำไหนก็ได้หมวดหมวดไหนก็ได้แต่อย่าซ้ำกับที่พูดไปเมื่อกี้นี้นะครับทัพทีมไปทางต้นกล้าครับทัพทีมครับขอคำนามหนึ่งคำ
ขีปนาวุธ
missile
รัสเซีย
สงคราม
ระเบิด
ท่านผู้นำ
กับดัก
ปืน
อาวุธ
อาวุธขีปนาวุธครับ
โอ้ my god
ดีใจ
นั่นแปลว่าตรงนี้ถ้ามีคนตายเพิ่มอีกคนหนึ่งทับทิมจะได้แต้มนะครับ
ว้าวมีลุ้นมีลุ้น
เป็นเป็นใครดีล่ะ
เริ่มที่เคแล้วก็ไปทับทิมนะครับ
โอเคค่ะ
เคครับ ขอคำนามหนึ่งค
ครูทอม
หนวดเฟิร์ม
ขายาว
กางเกง
เสื้อ
กระโจมอก
เกาะอกเอ้ย โหเรียบร้อยเกาะอกเอ้ย โหเรียบร้อย เรียบร้อย โอ้ โอ้ยมึงเกาะอกทำไมวะเอ้ย
หนวดเฟิร์มนี่เป็น
ำหนวดเฟิร์มก็สามารถจะตีความว่าเป็นคำนามได้ไง
อ๋อคือแบบปกติถ้ามีคนเจอพี่ทอมข้างนอกอะหนวดเฟิร์มได้เลย
ก็ได้ก็ได้ก็ได้สามคนสุดท้ายนะครับ เคทับทิมนัดแล้วไปหนึ่งคะแนน เริ่มที่นัดนะครับนัดไปเคแล้วก็ทับทิมนะครับนัดครับขอคำนามหนึ่งคำ
ปลา
ตู้
สาหร่าย
แพนตอน
ดิน
น้
ลมอะไรอย่างเงี้ย
อากาศ
ำธาตุ
เคมี
ฟิสิกส์
ชีวะ
วิทยา
โรงเรียน
มหาวิทยาลัย
ยา
ยาอะไรอ่ะ
วิทยา
อ๋อวิทยากับมหาวิทยาลัย
แพ้เลย
วิทยามหาวิทยาลัย
เฮ้ยเซตนี้เล่นเก่งว่ะ
พี่ อีกแล้วนะ
ตื่นเต้นอ่ะ
อีกแล้วนะ
พี่เคอีกแล้ว
ขอได้ไหม
ได้เลย เอาเลย
นัดกับเคนะครับชิงกันอีกแล้วนะครับแต่รอบนี้คนเริ่มคือนัดนะครับ
อ้าวเหรอ
อ่า
โอเค
นัดครับขอคำนามหนึ่งค
ยามอง
ำยา
โอ้เอ้า เฮ้ย
ก็เอาเลยทันที
ผู้ชนะรอบนี้ครับน้องเค
เขาเพิ่งบิดวิทยาลัยซัดมาเต็มเลยยา
มาเต็มเลย
รอบสุดท้ายนะครับเริ่มที่เคนะครับเคแล้วก็ไปทางพี่เติร์ดเคครับขอคำนามหนึ่งค
ยาหม่อง
จมูก
หู ตา
ลิ้น
วัว
ควาย
เขา
กวาง
ไก่
เล้า
แม่
พ่อ
ลูก
ญาติ ปู่
ยาย
ตา
ตา
ทุกคนสู้ๆนะ ทุกคนสู้
ๆมินที่คะแนนนำอยู่แล้ว
เริ่มที่เคนะครับเหมือนเดิมนะครับบนเหมือนเดิมครับเคไปทางพี่เติร์ดครับเคครับขอคำนามหนึ่งคำ
นะ
อู
กง
เจ๊ก
กงเต็ก
งานศพ
โลง
สับเปลือ
ป่า
อะไรครับอันนี้พยายามจะทำอะไรฮะ
อยากแว้นหนี คิดไม่ออกอ่ะ
ออฟโรด
ป่าอ๋อออฟโรดอ๋อ
เริ่มที่เคครับ
แล้วไปไหนครับ
ไปทางพี่เติร์ดครับเคครับขอคำนามหนึ่งคำ
เติร์ด
ความหล่อ ความหล่อ
นัดนัด
ต้นกล้า
ดิน
หนอน
ใบไม้
ไส้เดือน
ปลา
การปิ้ง
เนื้อ
ไม่
ไม่
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้
ไม่ได้
ตรงนี้สามคนตรงนี้เนี่ยไปหมดแล้วนะครับเรียงลำดับไปเลยนะครับ
ขอบคุณนะครับที่ไม่มีใคร challenge ความหล่อขอบคุณครับ ไอเคเกือบเหมือนกันไอเคแบบ ความหล่อ
แล้วพอความหล่อปั๊บต่อด้วยนัดเลยนะครับ ทุกคนมีความหล่อในแบบของตัวเอง
แปลว่า
สามคนสุดท้ายครับพี่เติร์ดเคนัทรับไปหนึ่งคะแนน เริ่มที่เคนะครับเคไปพี่เติร์ดนัทนะครับเคครับขอคำนามหนึ่งคำ
เอาเพลินๆเดี๋ยวเดี๋ยวตัดต่อเขาไม่มีอะไรให้ตัด
เว่ง
จีน
เลนนี่
จิน
ครอบครัว
ช่อง
ช่อง
YouTube
Twitter
X
ไอ จี
รูปภาพ
โพลารอย
วิดีโอ
ทีวี
รายการ
การปิ้ง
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 โอ้ เนื้อ รายการ
โอ้ตายตายตาย
เปิดมาง่ายๆแล้วดวลกันไปเรื่อยๆเอาไหมล่ะ
ได้พี่เอา
เดี๋ยวเอาอย่าเอาคำใหญ่มา
โอเคครับพร้อมแล้วขอคำนามหนึ่งคำ
เก้าอี้
โต๊ะ
จาน
ชาม
ซ่อม
ไอเกีย
ฮะ ไอเกียไอจี
บ้า ทำไมไม่บอกว่าอีเกีย ถ้าบอกว่าอีเกียได้แล้ว
พี่บอกอีเกียดิ
เอาทำไมอ่ะก็ทางสวีเดนเขาบอกไอเกียครับ
อ่ะง่ายๆก็ไม่ได้ไง ผู้ชนะรอบนี้ครับน้องเค เฮ้ยเห็นไหม อุ้ยไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา วันนี้นะครับขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่มาเล่นคำต้องเชื่อมนะครับฝากคนดูทุกคนครับติดตามทุกช่องตรงนี้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้ากับรายการคำต้องเชื่อม
เย้